สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้ อ่ะเดี๋ยวจะพามาดูนี้วันที่ใครว่ากันนะ มาดูนี่นะครับอ่ามันเป็น เหมือนเหล็กดัดนะ แต่ว่านี้ไม่ใช่เหล็กดัดนะ เหล็กเชื่อม โครงที่ป้องกันเนี่ยนะฮะป้องกันแบบขโมยที่จะเข้าใช่ไหม อ่าอันนี้มาดูดีไซน์ ดีไซน์ที่วางไว้ก่อนนะ ดีไซน์อย่างนี้ปึ๊บอ่า อันนี้ก็คือหลังคาเนี่ยมันอยู่แล้วนะอ่านี่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวดูภาพอื่น อ่าอันนี้คือเดี๋ยวไปดูด้านนอกอ่าอันนี้จะแปะเมทัลชีตเมทัลชีตกันฝนได้อ่าส่วนอันนี้เดี๋ยวพามาดู นะจะเป็นแบบนี้นะ อ่าก็จะลายชัดๆเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพาไปดูลายนี้มายังไงนะ ก็คือ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่าลายนี้เป็นลายที่แบบว่า ไอเดียของลูกค้านะ ไอเดียมาให้แบบว่า มาไอเดียมาใช่ไหม ส่วนผมก็จะเปลี่ยนจากไอเดียเป็นดีไซน์ ไอเดียมีแต่รูปสมมติเขาเอามาจากไหนไม่รู้ <laughs> อยากได้ประมาณแนวนี้นะอ่านี่ก็ไปเลยดีไซน์คำว่าดีไซน์แปลว่าอะไรดีไซน์คือเอ่อเลือกใช้เหล็กนะเหล็กเหล็กให้เหมาะสมอ่าเดี๋ยวดูนี่ก่อนนี่ชัดกว่า อ่าเลือกใช้เหล็กให้เหมาะสมนะตรงนี้คือผมใช้เหล็กสองคูณหนึ่งนิ้วนะเอาเสมอด้านนอกนะเสมอด้านนอก ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือที่ได้วางไว้ยี่สิบนะแต่ว่าเอาหัวมอดไอ้มุดมุดได้ก็เลยเปลี่ยนเป็นสิบหกนะ อันนี้ก็ผสมลายนะผสมลายหมายความว่า ลาย นี่สองคูณหนึ่งนิ้วอันนี้หนึ่งคูณหนึ่งนิ้วครับลายออกมามันก็จะประมาณว่าเออเหมือนลายภูเขาหรือลายก้างปลาอย่างเงี้ยเนาะอ่ามันก็ได้ตามที่ลูกค้าต้องการทีนี้ลูกค้ามาไอเดียผมมาทำดีไซน์ดีไซน์เสร็จแล้วก็มาเอ่อนี่ทำหน้างานนะทำหน้างานมันก็ไม่ได้ ง่ายอย่างที่คิดนะครับนี่มันก็ต้อง modify นะในสิ่งที่ไม่มีในแบบหรือดีไซน์เอ่อไม่ได้คิดไว้มันคิดที่หลังหน้านี้นะไม่งั้นถ้าไม่เจาะตรงนี้ไม่ได้นะมันไม่เสมอนะครับส่วนตรงนี้ <laughs> เขาก็เป็นนี้อีกนะพอเป็นอันนี้ <laughs> เราก็ต้องเอ่อประยุกต์นะว่าเอ๊ะจะยึดยังไงนะไอ้พวกนี้ก็สำคัญนะสำคัญนะเพราะว่าตรงนี้ต้อง ปิดปิดนะปิดด้วยคอนกรีตมองไม่เห็นนะ พวกนี้ก็เหมือนกันนะปิดด้วยคอนกรีตมองไม่เห็นอ่าอันนี้เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะ อ่าทีนี้ไปดู ลายนะอ่านี่ช่างทำเลยแบบมาสวยเลยเดี๋ยวดูเต็มๆแล้วกันนี่เป็นโถงบันได โถงบันไดขึ้นมาเนาะโถงบันไดขึ้นมาข้างบนทีนี้ตรงนี้เขาอยากจะปิดให้หมดเลยนะอ่าก็เลยมีลายลายที่แบบอันนี้โชว์ลาย โชว์ลายไหมอ่าอันนี้สองคูณหนึ่งสองคูณหนึ่งหนึ่งคูณหนึ่ง นะเดี๋ยวไปดูโชว์ลายมันไม่ค่อยเห็นนะ ส่วนอันนี้ไม่โชว์นะอ่าอันนี้ทีมงานที่ทำนะนี่เลยคนทำ อ่าอันนี้โชว์ลายเห็นไหมโชว์ลายก็เดี๋ยวทาสีขาวแต่เนี้ยจริงๆไม่โชว์หรอกเราจะปิด ปิดเอ่อผมใช้ข้างในเนี่ยเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์เนาะไฟเบอร์ซีเมนต์แล้วก็ไม่ต้องทาทรงทาสีมันละ เจ้าของบอกเอาอย่างนี้แหละส่วนนี้เป็นช่องหน้าต่างนะเป็นช่องแบบว่าบานสไลด์ส่วนนี้เป็นช่องแบบกระจกนะกระจกซึ่งไอ้ส่วนที่นอกจากช่องที่ผมชี้เนี่ยก็จะปิดไปส่วนด้านนอกเนี่ยเป็น เป็นเมทัลชีตเหมือนอย่างนั้นแหละนะ มองมาข้างนอกเป็นเมทัลชีตอ่าส่วนนี้ก็ทึบนะ การฝนทรงฝนสาดเนี่ยจะไม่เข้าอ่าทีนี้ส่วนที่โชว์ลายคือเขาก็ไม่อยากให้มัน แบบว่าธรรมดานะ ดูสิอันนี้ก็โชว์เอาลายแบบว่า <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องหลบ <laughs> อันนี้ก็ลายแบบว่าแบบให้ลมผ่านนะเห็นไหมลมผ่านตรงนี้ก็คือถ้าลมไม่ผ่านนี่มันจะแบบ อันนี้โถบันไดเนี่ยผมพาไปดูลมมันต้องผ่านอันนี้ยังไม่เสร็จนะอะไรก็ไม่เสร็จสักอย่าง <laughs> ทำหลายอย่างนะไม่เสร็จสักอย่างอันนี้ก็จะมีลายสองแบบนะสองแบบคือลายก้างปลานะแล้วก็ลายขวาง อ่าซึ่งโจทย์ที่สำคัญคือแบบว่า อ่าอย่าให้คนรอดมาได้นะนี่ตอนแรกยี่สิบนะลองดูแล้วรอดได้ถ้าผมผอมหน่อยอันนี้ก็ถ้าเป็นเด็กก็รอดเด็กก็ลำบากนะไม่ได้หรอกนะอันนี้ช่องนี้สิบหกเซนนะสิบหกเซนเรียบร้อยแล้วไม่ไม่มีปัญหานะครับอ่าออกมาก็สวยนะเดี๋ยวรอดูเขาทาสีนะทาสีปุ๊บมันก็จะสวยเลยอ่าดูความสวยงามแบบว่าเฮ้ย อ่าเจ้าของเขาบอกเออมันโอเคนะอ่านี่มาจากไอเดียเปลี่ยนเป็นดีไซน์แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเอ่อ construction นะนี่โดยผมเองนะผมพาไปดูดีไซน์ดั้งเดิมอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเอ่ออันนี้ค่อนข้างยาวแต่ว่าอะไรก็ตามอันนี้ก็เป็นแคมป์คนงานนะแต่ว่า นะเดี๋ยวผมพาไปดูนะ อ่ามองมาอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะมันไอ้นั้นส่วนนั้นเป็นพื้นที่ปิดกั้นนะแต่คนเข้าไม่ได้ละนะครับอ่ามาดู อ่ามาดูนี้นะครับ อ่าดีไซน์เมื่อสักครู่นะตรงนี้ก็ปิดไปแต่อันนี้เขาเปลี่ยนแบบนะหน้าต่างไม่ใช่แบบนี้ละนะเป็นแบบที่ผมบอกนี่นะครับอ่าส่วนนี้ลายแบบนี้แต่หน้างานจริงเนี่ยคือมันไม่ได้สองเมตรไงมันได้เมตรแปดสิบมันก็เลยอาจจะก้างปลามันอาจจะไม่เหมือน แต่ไม่เหมือนซะทีเดียวแต่ว่าเอาประมาณว่านี่แหละเห็นไหม นี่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  ปึ๊บอ่าเราดีไซน์ก่อนเลย ดีไซน์ก่อนแอปรูปแบบก่อน อ่าอันนี้ก็เป็นที่ผมชี้เมื่อกี้นะปิดทึบแต่ว่ามีหน้าต่างแบบเมื่อกี้นะส่วนนี้ก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวห้ามโจรเข้า อ่าอันนี้ก็เหมือนกันจะเป็นเมทัลชีทแบบนี้นะ นี่นะครับเป็นลอน ลอนผนัง อ่านี่ก็จะเป็นลายแบบนี้แต่ทาทาสีขาว นะในทาสีขาวแต่วันนี้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ ถามว่าเหล็กกัลวาไนซ์กับเหล็กดำดำเนี่ยมันต่างกันยังไง ต่างกันตรงที่เหล็กดำมันก็คือเขารีดมายังไงเขาปล่อยกันเลยแต่อันนี้เอาไปชุบ นะชุบผิว เอ่อเขาเรียก electroplating นะชุบด้วย galvanize galvanize ก็เป็น สังกะสีนั่นแหละนะแต่ว่ามันบางมากนะบางโดนเลย เนี่ยขีดข่วนนิดหน่อยนะมันก็จะหลุดนะได้แต่นี้ก็ใช้วิธี มันก็ไม่ต้องทาสี รองพื้นกันสนิมนะมันก็คือเดี๋ยวทาสี สีจริงไปเลยเดี๋ยวนี้มันมีสีที่เขาดีไซน์มา ออกแบบมาให้ใช้กับพวกนี้ได้นะครับ อ่ามาดูอีกรอบหนึ่งนะลายที่เป็นเต็มๆนะทั้งแผงก็คือนี้ ครับลายเต็มทั้งแผงนะอันนู้นส่วนนู้นของเพื่อนบ้านนะเขาก็ต้องการปิดด้วยอ่านี่นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นโถงบันไดโถงบันไดนะอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับดูแล้วมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าก็ถ้าดูกลางคืนค่ำๆน่าจะชัดเจนเนาะมันก็ไล่ทาสี เก็บนะรายละเอียด อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ทำไมเหล็กมันเหลือเยอะ เดี๋ยวพาไปดูตอนที่เราทำเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับท่านใดสนใจก็ติดตามดูกันนะสีขาวก็เป็นอย่างนี้นะก็สวยดีแต่ไม่ต้อง อันนี้เป็นเหมือนกับ ตรงนี้เราจะไม่เชื่อมนะเราก็จะเอา ตรงนี้จริงไม่ต้องเอาอะไรอิดอุดหรอกเพราะว่ามันโดนปิดไปส่วนที่ต้องละเมียดละไมหน่อยก็ตรงนี้ตรงนี้นี่เห็นนะพอทาขาวเป็นขาวด้านนะ นี่มันก็ออกมาดูสวยงามถ้าไม่รู้มีอะไรเดี๋ยวเขาก็เอาเอ่อเขาเรียกแดบนะแต่จริงเป็นพวก acrylic sealant อะไรพวกนี้นะครับอ่า ก็ก็เอามาทาอุดนะแล้วก็ทาสีทับไปอีกทีนึงนะเห็นไหมเราก็ไล่ทาพวกนี้ นี่นี่ ก็ทาตรงมุมก่อนอ่ะพอเสร็จแล้วเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นตอนนี้ก็คือว่าตรงนี้ก็ได้แบบใกล้เคียงกับจินตนาการแล้วแต่ว่าไอ้ตรงนู้นข้างบนนะโจรลอดได้นะครับก็เดี๋ยวมาปิดอีกที พวกนี้เดี๋ยวปิดอีกทีนะเอางานหลักๆให้เสร็จก่อน อ่ะวันนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับ